พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง CBR 400RR ว่าจะมีโอกาสพัฒนาออกสู่ตลาดในเมืองไทยหรือไม่ คุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับอยากให้ Honda นั้นก้าวข้าม CBR 250RR ที่มีกระแสข่าวในอินโดนีเซียว่าจะพัฒนาออกมาเป็นแบบ 4 สูบเรียง 250 ซีซี อยากให้ปรับเครื่องยนต์เป็น 400 ซีซี จะดีกว่า เพราะว่า 4 สูบเรียง 250 ซีซี นั้นวิ่งได้ไม่นานก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เพราะว่ารถนั้นมีอาการรอรอบ หรือว่าอัตราเร่งนะครับไม่เร้าใจเท่าที่ควร ภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นภาพ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกจากนิตยสาร Young Machine ของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลและมีความคาดหวังครับว่า Honda นั้นจะพัฒนา CBR 400RR ขึ้นในญี่ปุ่น โดยจะมีการใช้โครงสร้างตัวถังของรุ่น CBR 650R ที่มีสายการผลิตในเมืองไทยของเราไปใส่เครื่องยนต์ CB 400 Super 4 4 สูบเรียง 400 ซีซี ซึ่งให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 56 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 39 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่านี่คือภาพ CG ตัดต่อเติมแต่งโดยนิตยสาร Young Machine ก็เป็นความคาดหวังนะครับอยากให้ Honda ในญี่ปุ่นนั้นได้มีการพัฒนาออกมาสู่ตลาด แต่ว่าทาง Young Machine เองก็ให้เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้อยู่ที่แค่ 20% เท่านั้นเองครับ ย้ำนะครับว่า Young Machine นั้นให้ความเป็นไปได้อยู่ที่ 20% โอกาสเป็นไปไม่ได้นั้นมีมากกว่าอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามนะครับ การที่ Honda จะพัฒนา CBR 400RR นั้นต้องมีเหตุและผลที่มากพอ ลำพังตลาดมอเตอร์ไซค์ในญี่ปุ่นเพียงอย่างเดียวขณะนี้ไม่พอครับในแง่ของยอดขาย แต่ถ้าหากว่าตลาดเมืองไทยของเราเปิดกว้าง บวกกับตลาดของญี่ปุ่น 2 ประเทศรวมกันแล้วผมเชื่อว่าเป็นไปได้มากกว่า ตัวแปรสำคัญในขณะนี้ก็คือเรื่องของใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่จะมีการบังคับใช้ช่วงต้นปี 2564 เป็นต้นไป กับมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ตั้งแต่ 400 ซีซี ขึ้นไป ต้องมีการอบรมพิเศษทั้งทฤษฎีและปฏิบัติในการสอบใบขับขี่ ซึ่งจะสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้นในอนาคต และส่งผลต่อยอดขายของ Big Bike Honda ถ้าสิ่งที่ผมกล่าวนั้นเป็นความจริง เรามีโอกาสได้เห็นครับ CBR 400RR ที่ออกมาแล้วผู้ขับขี่สามารถขับขี่ได้ง่าย ไม่ต้องทำใบขับขี่ Big Bike ก็สามารถขี่ได้อย่างสบายๆ ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว Honda CBR 400RR ปี 1990 ยุคนั้นนะครับใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 400 ซีซี ที่มีระบบ cam gear train ก็คือใช้เฟืองราวลิ้นนะครับแทนโซ่ราวลิ้น ให้พลังแรงม้าสูงสุด 59 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงม้าของมันนั้นนะครับมากกว่า เครื่องยนต์ของ CB 400 Super 4 ยุคปัจจุบันนี้เพียงแค่ 3 แรงม้าเท่านั้น แต่ว่าเครื่องยนต์ของ Super 4 นั้นใช้รอบต่ำกว่าเพียงแค่ 11,000 รอบก็ได้ 56 แรงม้าแล้ว เป็นเพราะว่านะครับมันมีระบบ VTEC วาล์วแปรผัน เพิ่มแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบปานกลางไปถึงรอบสูงสุด และยังคงมีการผลิตอย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ ขณะที่เครื่องยนต์ของ CBR 400 RR แบบ cam gear train นั้นเลิกผลิตไปยาวนานแล้ว สมมุติว่านะครับ Honda เมืองไทยกับ Honda ญี่ปุ่น จับมือร่วมกันในการพัฒนานำเครื่องยนต์ของ CB 400 Super 4 มาผลิตที่เมืองไทย ใส่โครงสร้างตัวถังของ CBR 650R ปรับดีไซน์ ปรับโฉมใหม่ แล้วกลายเป็น CBR 400 RR ผลิตจากเมืองไทยส่งกลับไปยังญี่ปุ่น หรือส่งไปยังตลาดทั่วโลกในอนาคต ซึ่งแบบนี้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้พอสมควรทีเดียว แต่ถ้าหากว่าผลิตเพื่อคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะ แล้วส่งกลับมาขายที่เมืองไทยของเรานั้น ราคาคงไม่สามารถทำได้ในกรอบที่เหมาะสม ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่า CBR 400 RR นั้นจะมีโอกาสพัฒนาออกมาจริงหรือไม่ และถ้าหากว่ามีต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าจะผลิตที่เมืองไทยของเราหรือผลิตที่ญี่ปุ่น ผมเองก็มีความคาดหวังมายาวนานแล้วครับ ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว CBR 400 RR หรือ VFR 400R NC 30 ที่มีสวิงอาร์มแขนเดี่ยวแบบ Pro Arm ผมเองก็มีการได้พูดคุยกับทางผู้บริหาร Honda มาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงเวลาของรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก แต่สิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของสวิงอาร์มแขนเดี่ยวแบบ Pro Arm พัฒนามาสู่รุ่น NSR 150 SP ซึ่งผมเองก็มีส่วนในการผลักดันเรื่องนี้อยู่มากพอสมควรทีเดียว มันคือสุดยอดเทคโนโลยีของ Honda ในเวลานั้นนะครับที่พัฒนาออกมาสู่รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 150 cc หลายคนคงมีคำถามในใจว่า แล้ว CBR 400 RR ในอนาคตจะมีสวิงอาร์มแขนเดี่ยวด้วยหรือไม่ คำตอบก็คือค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันมีต้นทุนการผลิตที่สูงมากนะครับ ราคาของมันนั้นจะคุมไม่อยู่ จากนี้ไปเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda กันต่อไปยาวๆครับ เพราะว่าเรื่องราวของ CBR 400 RR นั้น น่าจะเป็นมหากาพย์อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องรอคอยกันยาวนานทีเดียว มันจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในอนาคตครับ